สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตร2ตัวล่างนะครับ9ชุดตรงๆนะครับเป็นสูตรลาวพัฒนานะครับ เอามาดูวิธีการคำนวณในสูตรที่1นะครับจะใช้หลัก10ล่างบวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วบวกหลักหน่วยล่าง5ครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก4บวก4มีตัวเด่น3ตัวนะครับมาในตำแหน่งหลัก10ล่างสูตรที่2ใช้หลักร้อยบนบวกกัน2ครั้ง บวก10บน5ครั้งนะครับบวกหน่วยบน3ครั้งบวก3คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2บวก2ก็มีตัวเด่น3ตัวมาในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับมาดูย้อนหลังทั้ง2สูตรนะครับผมมาจับคู่กันในงวดที่ออก37แต่ทั้ง2สูตรสถิติเข้ามาไม่เท่ากันนะครับ หลัก10ล่างเนี่ยเข้ามาประมาณ10งวดนะย้อนหลังไปเข้าอีกประมาณ4งวดนะครับแต่หลักหน่วยล่างเข้าตั้งแต่งวดนี้นะครับ สูตรแรกใน937สูตรที่2ก็357ออก37นะครับ หลัก10เลข3หลักหน่วยเลข7นะครับก็ถูกนะครับ งวดถัดมานะครับหลัก10 159หลักหน่วย246นะครับออก12เข้าเลข1เข้าเลข2นะครับ งวดถัดมานะครับหลัก10 260หลักหน่วย579นะครับออก29หลัก10เลข2หลักหน่วยเลข9นะครับ แล้วก็งวดถัดมาหลัก10 937หลักหน่วย913ออกเบิ้ล33นะครับ หลัก10เข้าเลข3หลักหน่วยก็เข้าเลข3ก็ถูกนะครับ งวดถัดมานะครับหลัก10 159หลักหน่วย913ออกเบิ้ล11หลัก10เลข1หลักหน่วยก็เลข1นะครับก็ถูกต้อง มาดูงวดล่าสุดครับหลัก10คำนวณได้715หลักหน่วยคำนวณได้680ออก16หลัก10เลข1หลักหน่วยเลข6สถิติย้อนหลังที่ผมทำให้ดูนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ6งวดนะครับเอามาดูแนวทางในวันนี้นะครับ ว่าทั้ง2สูตรคำนวณได้เลขอะไรนะครับเอาสูตรที่1ก่อน เอาผลรางวัลนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ รางวัลมันออก6 6 5 1 1 6 ตั้งนะครับ สูตรแรกหลัก10ล่าง บวกกัน2ครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วยล่าง5ครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วบวก4บวก4ดังนั้น1บวกกัน2ครั้งได้2 5บวกกัน6บวกกัน5ครั้ง5 6 30เท่ากับ32นะครับ ได้เลข2เป็นเลขเด่นเลขแรก2บวก4บวก4 2บวก4ได้6 6บวก4ได้10ได้0ได้260 มาดูหลักหน่วยในสูตรที่2นะครับ หลักหน่วยในสูตรที่2ก็เอาผลรางวัล6 6 5 1 1 6 ตั้ง สูตรที่2นี่หลักร้อยบนบวกกัน2ครั้งบวกหลัก10บนคูณกัน5ครั้ง แล้วบวกหลักหน่วยบน3ครั้งนะครับ แล้วค่อยบวก3คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกทีละ2นะครับ ดังนั้น6บวกกัน2ครั้งได้12 5บวกกัน5ครั้ง5 5 25 1บวกกัน3ครั้งได้3สูตร บวก3คงที่เท่ากับ ตรงนี้12นะครับบวกอีก25เป็น37 37มาบวกอีก3 37ก็เป็น40 40บวก3 43ได้เลข3เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรบวกทีละ2บวก2บวก2 3บวก2ได้5 5บวก2ได้7ได้3 5 7ก็ได้ตัวเลขครบทั้ง2สูตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับดังนั้น2ตัวล่าง ลาวพัฒนานะครับ ในวันนี้นะครับ ก็จับคู่นะครับ ได้2 3 2 5 2 7 6 3 6 5 6 7 0 3 0 5 0 7นะครับผมก็ รอผลออกวันนี้นะครับ ถามว่าผมเน้นตัวไหนในนี้นะครับ เน้น ครับผมฟันไว้25ฟัน25นะ เม็ดเดียวนะครับ อันนี้ผมชอบส่วนตัวผมนะครับ ถ้าใคร ไม่ชอบ25ก็ดูในนี้มันมีอีก8ชุดนะทั้งหมดมี9ชุดนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ สูตรมันก็ มี หลายตัวนะครับ วิ่งบน เนี่ยนะครับ ให้เลข0ตัวเดียวนะครับวิ่งบน0นะครับ วิ่งล่างเนี่ยนะครับ วิ่งล่างให้5นะครับ คือ5 5กับ2 2กับ5นี่นะครับตัวเดียวนะครับ ถ้าถามว่าบนชอบ0อะไรนะผมชอบ03ชอบ03นะครับ503นะครับในชุด3ตัวนะครับ ชอบ503นะครับ ก็รอดูนะครับวันนี้ จะมีหรือเปล่านะวิ่งบน0นะครับ วิ่งล่าง5วิ่งล่างจะวิ่ง5วิ่ง2ได้หมดนะครับ ฟัน25เม็ดเดียวนะครับ นี่ฟัน25คำเตือนนะครับผมสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายตัวเลขมันจะออกตัวไหนในวันนี้ก็ไม่มีใครทราบนะครับสูตรคำนวณมันก็มีหลายสูตรนะครับดังนั้นก็ต้องรอลุ้นวันนี้ว่าผมจะเลือกสูตรถูกหรือเปล่านะใครชอบลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ